สวัสดีครับ ผมภัทราวุธ คำจันทร์ บริษัท Camera OK ครับทำเกี่ยวกับระบบงานถ่ายทอดสดทั้ง onsite และออนไลน์ครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่ 2 กล้อง 3 กล้อง 4 กล้อง 5 กล้อง แล้วแต่คอนเทนต์และงบประมาณของลูกค้าครับ ลูกค้าจะเล่าคอนเทนต์ของงานสเกลของงาน เช่น ลูกค้าอยากได้ 2 กล้อง กล้องทั้ง 2 ตัวต้องเก็บภาพได้ครบทุกระยะให้ได้มากที่สุด กรณีที่ผมทำงานอย่าง OB 2 กล้องนะครับ กล้องผมจะน้อยมากในการเก็บ sequence ของลูกค้า แต่ละกล้องก็จะมีหน้าที่กว้างและแคบในตัวเดียวกัน คือเก็บคอนเทนต์ของงานได้ครบหมดครับ เก็บอารมณ์ของงานได้ครบ ผมชอบทั้งช่วงเลนส์นะครับ ความกว้างก็เก็บได้คมดีครับ ระยะซูมก็ได้ลึกครับ ภาพแคบที่มีคุณภาพ ไม่ต้องซูมดิจิตอลเข้าไปช่วยครับคุณภาพภาพของ FX 605 ในการต่อสัญญาณวิดีโอเข้ามาใน Switching โดยภาพรวมก็โอเคครับ เก็บภาพในที่มืดได้ดีครับ กรณี noise นี่สามารถยก gain ได้ถึง 12 dB คุณภาพที่มาจากกล้อง XF605 วิดีโอโอเคมากเลยครับ XF605 สำหรับผมนะครับมันสะดวกมากเลย ไปออกกองอ่ะของมันจะน้อยมาก กรณี 2 กล้องก็จะออกมีลังกล้องแค่ 2 ลัง rack สวิตช์ rack จอ ตะกร้าสายแค่นี้ ไม่ต้องมีลังเลนส์ลังแบตเตอรี่ลังอะไรให้เยอะแยะเลยครับ ก็คือถือกล้องไปตัวเดียวใส่แบตเตอรี่ แล้วก็เชื่อมต่อต่อเข้าสวิตช์ทำงานได้เลยครับ สำหรับผมที่ตัดสินใจใช้กล้องรุ่นนี้ครับก็คือ1เขาคุณภาพของวิดีโอ ก็เริ่มตั้งแต่ Full HD จนถึง 4K สำหรับเรื่องการเชื่อมต่อของกล้อง Canon XF605 ผมจะใช้บ่อยที่สุดคือสัญญาณ SDI รองลงมาก็คือสัญญาณ HDMI สัญญาณ SDI จะปล่อยได้ถึง 1080 1920 ยันถึง 4K 12G SDI เลยครับ ส่วน Output ของกล้องทั้ง SDI และ HDMI ข้อดีของเขาคือสามารถ on off LUT ได้อิสระ คุณภาพสัญญาณของ SDI ของ Canon สามารถส่งสัญญาณที่เป็น HDR ได้ อย่างกรณีถ่าย HLG 2020น่ะมันจะให้สัญญาณ SDI ที่ full length สำหรับ switching ที่รองรับจะรับคุณภาพของเขาไปใช้งานได้ครบครับ ปุ่มต่างๆของกล้อง Canon XF605 ในค่ามาตรฐานครับ แต่จะมีปุ่มลัดเช่น Full Auto Full Auto ก็คือจะ auto ทุกอย่างจะช่วยในการทั้งค่าสี ค่า gain ช่วยถ่ายให้ง่ายขึ้นนะครับ แค่หยิบกล้องปลด Full Auto แล้วก็กด Record ได้เลยครับ แล้วก็ปุ่มเช่นปุ่ม White Balance ก็มาตรฐานครับ มี White Balance Preset White Balance A แล้วก็ White Balance B ใช้ touch screen หลักๆ ก็คือเข้าหน้าเมนูดูฟังก์ชัน status ของกล้องชอบตรงที่มันสไลด์ซ้ายสไลด์ขวา แล้วก็เป็นเพิ่ม gain เพิ่ม F อะไรเงี้ยครับเป็นแบบสไลด์ให้เห็นเห็นเลยครับ สาเหตุหลักที่ผมซื้อก็คือ auto focus มันจะมีทั้งตรวจจับใบหน้า ตรวจจับดวงตา tracking ตามที่เราเลือกครับ อย่างระบบ tracking ถ้าตัว main เคลื่อนที่ก็จะมั่นใจครับว่าเขาก็ยังชัดอยู่ tracking ก็จะตามให้เราเห็นเลยครับว่าเขาทำงานโฟกัสอยู่ที่ตรงนี้ครับ ความแม่นยำของ auto focus ของ Canon XF605 เท่าที่ใช้มานะครับผมว่ามันโอเคเลยครับ กรณีเรา manual อยู่ แล้วไม่มั่นใจว่าของเขาชัด ผมจะใช้ Push Auto แล้วฟังก์ชันที่ผมตั้งไว้เช่น จับใบหน้า แล้วก็ดวงตาก็จะทำงานเต็มที่ให้ผมพอผมได้แล้วผมก็จะปล่อย Push Auto เขาก็จะกลับมาเป็น manual ช่วยให้ผมมั่นใจว่าไอ้คนที่ผมถ่ายอยู่มันชัด แล้วพอมันกลับมาเป็น manual แสงข้างหลังเปลี่ยนอะไรเปลี่ยน เขาก็ยังโฟกัสที่ตัว subject อยู่ครับสามอย่างที่ผมชอบสำหรับกล้องตัวนี้นะครับ ก็คือระบบ Interface Output ที่มีสัญญาณ SDI ได้ถึง 4K ข้อที่ 2 ก็คือระบบโฟกัสครับ ข้อที่ 3 ก็คือน้ำหนักเบาคล่องตัว กล้องตัวนี้ตอบโจทย์การทำงานของผมมากเลยครับ
Canon, delighting you always.